สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าร่วมกันนะคะ เป็นฉบับพันธสัญญาใหม่ บทที่ สิบเอ็ด เรื่องพระเยซูเดินบนน้ำ สำหรับหัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้คือ วางใจในพระเยซูเสมอ ข้อพระคัมภีร์หลัก มัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สามสิบสาม กล่าวไว้ว่า พวกศิษย์ที่อยู่ในเรือต่างมากราบไหว้พระองค์ และพูดว่า อาจารย์เป็นพระบุตรของพระเจ้าจริงๆ ต่อไปเรามารู้จักเรื่องราวในตอนนี้ด้วยกันนะคะ พระเยซูเห็นสาวกของพระองค์กำลังพายเรือที่ทะเลสาบ ลมแรงมาก พวกเขากำลังพายเรืออย่างแข็งขัน เรือลำนั้นอยู่ไกลออกไปในทะเลสาบ พระเยซูเดินบนน้ำไปที่เรือ สาวกของพระเยซูเห็นพระองค์กำลังเดินมา พวกเขาคิดว่าพระเยซูเป็นผี พวกเขากลัวมาก แต่พระเยซูบอกพวกเขาว่าอย่ากลัว เปโตรลงจากเรือ เปโตรอยากไปหาพระเยซู เปโตรออกจากเรือ แล้วก็เริ่มเดินบนน้ำไปหาพระเยซู เมื่อเปโตรเดินได้เพียงสามก้าว เขามองไปที่คลื่นใหญ่นั้น ทำให้เขากลัว เปโตรเลิกมองไปที่พระเยซู แล้วเปโตรก็จมลงในน้ำ เปโตรร้องหาพระเยซู พระเยซูดึงเปโตรขึ้นจากน้ำ คุณสามารถมองไปที่พระเยซูเมื่อคุณเกิดความกลัว จบไปแล้วเรื่องราวในตอนนี้ ต่อไปเรามาร่วมใจกันอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะคะ พระเจ้าที่รัก ขอบพระคุณที่พระเยซูแสดงพลังของพระองค์กับทุกคน เมื่อพระองค์เดินบนน้ำ ขอบพระคุณที่พระองค์ช่วยพระเยซูทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ โปรดช่วยให้ลูกให้วางใจในพระเยซูเมื่อลูกกลัวและเมื่อลูกไม่กลัว โปรดช่วยให้ลูกให้จดจ่อไปที่พระเยซู ในพระนามพระเยซู อาเมน เรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ